สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากสู่พี่น้องกินนำเด้อค่ะ ผู้ใดมาทันก็ทันมาบ่ทันก็ แนมเอา อยู่นำจอนี่ผัก ซี ลาวผักอีตูดีแล้วก็ ผักออมแสบเก็บมาแต่สวนเนาะค่ะเนาะนี่สิมาออมกบ สูตรบ้านหัวนาค่ะพี่น้องมื้อนี้สูตรบ้านหัวนา คล้ายๆแกงแค่แหละแต่อาจสิบ่คือบ่คล้ายเพราะว่าบ่ได้ใส่ผักคะ บ่ได้ใส่ผักที่มีกลิ่นกินแล้วก็ อิหยังผักโอ๊ยบ่ฮู้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ มักอยู่มักกินหอมๆแล้วก็มักแขวนหักก็สิบ่ได้ใส่พริกแกงอันนั้นก็สิใส่พริกแกงสูตรบ้านหัวนา กบเผาไฟจีไฟ
จี จีครับ จี
ตำพริกแกง ใส่เกียร์เล็กน้อย หวดนี่คือใส่เกียร์ เพราะว่าสิใส่ปลาแดกน้อยๆ กะตะไคร้ อืมสะเนือนเลือนลั่นขี้หูพี่น้องเต้นระบำเลย นี่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องมะแขวนพี่ดาวเพิ่นส่งมาให้จากเชียงใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งจักนิดจักหน่อยเพราะว่าเฮายังบ่ทันชินปานใดบ่ทันแบบว่า
เรายังไม่ชินรสชาติ
มัน แม่นบ่ทันชินรสชาติใส่จั่งซี้เลยนะใส่จั่งซี้เลยติ
ว่าแม่นตำก่อนติ
ก็สิตำนี่แหละ อันตำทั้งจั่งซี้ติ
บ่รู้ครับ
เอา
<laughs> ลองมึงแบบนั้นแหละ
ตำจั่ง
มันหอมคือเก่าหั่นแหละเทิงก้านเทิงหยังก็สิหอม
เนาะ ใส่ลงไปล่ะ
ใส่อีกจักหน่อยหนึ่งเอ้ย
แม่นบ่
ครับ
ห่วยเสียงผู้ใดล่ะอีหยังครับอีหยังมาคอลากคอลากอุ้ยคำพอแห้งล่ะจะได้บ่หลับบ่นอนติ ฮึ ฮึ
เสียงว่าดังๆแล้วสีไม่ยัง
ฮึเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเดี๋ยว อืมตำต่อเฮา ลืมลืมบักบวบมีอยู่
บักบวบอยู่สวนเจ้าของ
เอามาแต่ สวนนี่ นี่นี่ เอามาจากหน่วยล่ะเพิ่นใส่สีหลายๆ
สองหน่วยครับ
ความจริงว่าสิให้ใส่ต่างหากเด้อเฒ่าเจ้าอย่าไปใส่จั่งซี้เพราะว่ามันสิอมน้ำ
นะ
จ้า ต้องเอามาใส่อันใหม่ตัดกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้องเลยสิจำสูตรบ้านหัวนาพาเลาะบ่ได้ อืม สูตรบ้านหัวนาพาแวแล้วก็ใส่หอมบัดนี้ ตำมักแขวนแหลกแล้ว
สูตรบันสูตรบันหัวหน้าใส่บักแคนน้ำนะเฮ้ย
ข้างนี่ จักจักแล้วก็ยังว่าสูตรตะพืดตะพือ
สูตรลูกครึ่งจ้า
เนาะ อือ โอ้ยนั่งขากวยห่างกินน้ำ
เลิศมากค่
เบิ่งติล่ะนั่งขากอยห่าง
มันต้องช่วยกันนะกินน้ำเย็น
โอ้ย
ซองเบิ่งไตเตียงเฮา
เลิศ
ได้มาจากเพื่อนมื้อนั้นแหละไปสังสรรค์เพื่อนก็ได้มาผากตาโดย
พ่อเป็นไรเลือดไหลล่มพี่น้อง
อ่าแม่นอยู่
เป็นเรื่องธรรมชาติจ้า
อันยายจะไม่กล้าก็ได้ซีมก่อนตาโดยพุ่นโอ้ยเพิ่นนั่งขากล้วยห่างเบิ่ง
ใช่ว่ากินน้ำเย็นก็นั่งแบบนี้ว่าแต่กินน้ำธรรมดาจังบ่นั่ง
โอ้ โอ้ โอ้ยจอกกระจอกอีพ่ออีแม่จอก จอกเป็นตาสมัครสั่ง เออปกติบ่แม่นจอกอันนี้ได้ตาโดยของเจ้าต้องเป็นขัน เออ
ตัวนี้เขาว่าเป็นหยัง
มื้อนี้เฮ็ดหม้อทาน
คนทำนี่ก็จงไหว
อ่ามื้อนี้บ้านๆอีหลีพี่น้องมื้อนี้เตาถ่านครับ
อืม
นี่เน้นๆนี่
อืมอาจสิมีที่เขาร่วมกันได้นี่ ใส่ปลาแดกไปโตๆลงใส่น้ำน้ำกลางๆมันน้ำเขาว่าพวกนี้ตักไปใส่เลยจังมันสินัวเข้มข้น
ครับหูจักอยู่ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้นี่
ครับผม
พอห่วยเอาตักตักอยู่
แล้วเราก็ยั่วพี่น้อง <laughs> กระชกระชอดมันใหญ่โพดเลย
มันบ่ฮอดอันนี้เนาะ
<laughs> บ่ฮอดก้นหม้อ
บ่ฮอดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอจัดการแป๊บนึงอ่ะปลาแดกเปื่อยเรียบร้อยแล้วค่ะกบลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับกบครับน้ำเดือดปลาแดกเปื่อย
กบจีกบเผา
อ่าปิดฝา
ต้มได้สักพักเดือดได้สักพักแล้วอ่ะมาบวบลงก่อน
ตามด้วยบวบครับผม อ่าโอเค
โอ้ยมาแล้ว
สวัสดีจ้า
เฮ้ออย่าตาโดยเลย
ยายจะโดยได้ลื่น <laughs> หายจะโดยหาย
ตาโดยหายตีแล้วไปป่อนเขาอาน้อยแล้วอุ้ย
แป้งนั่นท่า
ข้าแป้ง <laughs> รักมาจุ๊บจุ๊บ
เยเลย เยเลย
แป้งฟันบ่นี่
จ้า
แป้งแป้งนั่นท่าหรือว่าฉาบเอา
ชาบ่คือปูนเลย
จ้ากูปืนตัว
มาบวบเปื่อยย่างพ่อศูนย์ศูนย์พอ
นี่
อ้าว
อุ้ยเป็นตาหนาเสียบเนาะ
เป็นตาน่าแซ่บ
ใส่ผักลงไปผักเฮามีหยังแหน่บอกพี่น้องเลย
บอกแล้ว
นะ
ผักชีลาวผักออมแซ่บผักอีตูดี
อืม
จากสวนทั้งนั้นเอาเผาใส่เผาจุลงว่าหลายๆผักหลายๆแซ่บ
เดี๋ยวกันจักหน่อยก็ยุบครับ
คล้ายๆแกงแค่แหละแต่แกงแค่สูตรบ้านหัวนา กะผักหลายๆ
แม่นครับ
กะผักกะสิมีตามบ้านเฮานี่แหละผักตามบ้านเฮา
แกงแค่เครื่องแกงแกงแค่นั่นคือเพิ่น
ผักแต่ละพื้นที่บ่คือกันผักอัน
เพิ่นหลาย
แม่น
เครื่องเครื่องเครื่องแกงเพิ่นน่ะถึงอีห้ลี
เอ้ยอุ ยขนาดผักเต็มหม้อใส่ลงไปพอคนไปอยู่เบิดเลยเนาะอุ้ยหอมหอมเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งตีล่ะแม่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 อุ้ยเอาไปปรุงรสปรุงรสเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยี้ผักออกก่อนยี้ผักออกจักหน่อยก่อน
เอาผักปรุงรสให้ละข้าวคั่ว
เอาครับ
ปุยูเลีย
เพิ่งนั่นบ่นี่
นี่ครับ
ตามด้วยข้าวคั่ว
บ่
อืม
เอาเส้นบ่
นี่พอพ่อพ่อแคนแอนเตน อืม
เอ
โอ้ผักข่อยหายเบิดละบัดนี้โอ้ยพ่อพ่อพ่อ
อ หอมขึ้นกับหม่องเลย
แม่นพ่อพ่อผักข่อยหายเบิดแล้ว อู้ ผักอยู่เบิดแล้วเปื่อยเบิดแล้วพ่อ มามามาได้เวลากินแล้วพี่น้องมามามาหิวหิวหิว อืมไห้ เอาแล้วบัดนี้ มาถือกระจอกตัวนี้แต่พ่อดอกจังเพิ่นเสือบใส่กันเทิงเผื่อนเทิงอันนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ถือกระจอกไงกินน้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำเย็น
นะ
เออ
โอ้กินน้ำชาเนาะ
อืมแซ่บอี
จ้าสุดตัว
จ้า
เออนั่นว่า
อืมจ้า
เออ
<laughs>
ธรรมชาติธรรมชาติ มาบัดนี้ เอ้ย ปาด
แกงหยังแกงเนื้อนะ
แกงเนื้อใส่ใส่กบ
<laughs>
มาเด้อพี่น้องมามามาโอ้ยอยู่ไก่อยู่ไก่แกงอ่อมกบ ปาด กบ ที่ได้มามื้อนั้น นี่หาสะสมไว้ก็พอได้กินได้ยาอยู่ค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวก็สิกินข้าวร่วมกัน สมาชิกบ่ครบแต่ก็สิบ่ได้ให้เห็นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่บ่แบบแบบซ้ำนั่นแหละ ทีนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนมาเด้อถือถ้วยข้าวมาพายติ๊บข้าวมาเด้อพี่น้อง
มากินด้วยกันเด้อ
อืมทำนี่ละค่ะ มากินแล้วบัดนี้โอ้ เพิ่งเห็นหนังหนาสวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวเห็นหนังหนาซะเจอแป๊บหนึ่งผู้ใดที่ซอยถือคูแล้วก็ซอยคุบเขียดมา เดี๋ยวซิมให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง
มาเลย
เออเออค่ะค่ะค่ะพี่น้องห่วยมันคือบ่ได้กินน้ำนั่น <laughs> คือจังอันนี้ก่อน พอคือจังติดอ่าง
<laughs>
<laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ
ตาเพ่งไปหาอยู่สีขอ
อืม ไปหาหยัง
หาเขียดเด็กมันมีแต่ตัวงามใหญ่งามๆ
อืม
ลูกวิทย์
อืม แบบแห้งๆ
มันกินเขาจีล่ะ
ถ้าจะกันจะกินน้ำกินไหนแล้วกัน อืม
อะไรไป
อืมมาเด้อ
เอาลูกชายนะ
อืม
สวัสดีครับคุณยังลูกชายนะ
แซ่บ แซ่บแห้ง
เอาลูก
แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง ตั้งหนาบคมจิ้มดอก
อืม
เพราะว่าตาโดยแล้วปอนเขามาหน่อย
ตาช่องกะ
ก็คือว่าบ่ได้เตรียมแบบว่าเสียนี่หรอกตอนแรกก็เตรียมว่า สิถ่ายคลิปแกล้งกบให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
กินในกัน
อืม แล้วก็บ่บ่ได้ว่ากินน้ำกัน
เออ
สิแกล้งแล้วก็แบ่งแจกนั่นแหละพอดีว่าเรียนเชิญคุณตาโดยมากินน้ำร้อนเรียนเชิญเออเรียนเชิญคุณยายมากินน้ำเย็นนั่นแหละ
จ้า
ทำนี่แหละค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
มาลุยห้าวกันเลย
ลุยห้าวลูกอ่ะ
ลุยก่อนนะ